Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณคุณสิทธิโชคนะครับ คุณศักดิ์สินิพาและคุณสายฟรี V8 มาก ที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับ ในคลิป Vanguard ZERO วันนี้กลับมากันอีกแล้ว เราได้ดูกันแค่จัด deck ไป 2 deck แล้วเราต้องมาตัดอารมณ์กันนิดนึงนะครับ ด้วย clan event ใหม่เข้าพอดีนะครับผมนะ ใน clan event วันนี้ครับการ์ดที่เข้ามานั้นก็จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับส่วนตัวแอตโตนะคิดว่ามันอาจจะมาหลังจากนี้ แต่ค่อนข้างมาเร็วครับ แล้วก็แอตโตเช็ค พวก skill และค่อนข้างจะเหมือนการ์ดจริงเลยนะครับ ก็จะเป็น clan event ของ Genesis นั่นเองนะครับ โอเค clan event คืออะไรนะครับผมหรือว่าอาจจะเรียกว่า Clan Fight Challenge ก็ได้เรียกแอตโตยังติดว่าเรียกว่า clan event นะ คือ ต้องบอกก่อนว่าอันเก่ามันชื่อว่า clan event นั่นเอง โอเคกะเข้ามาตรงนี้ครับ มันจะอยู่ในส่วนของข้างล่างนะ พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บ เราก็จะเห็นว่าในหน้าของตัวของ Clan Event เนี่ย ก็จะมีหน้าของผู้เล่นนะครับจริงๆจะเป็นจริงๆ ถ้าไม่ได้เจอหน้าผู้เล่นก็เจอหน้า Vanguard โลกนะครับ วิธีการที่จะเข้ามาเล่นในโหมดนี้ได้ เราต้องมีตั๋ว โดยเจ้าตั๋วเนี่ย เราสามารถหาได้จาก Challenge Fight นะครับ ไอ้ Character Fight ขออภัย หาได้จาก Character Fight นะครับ Character Fight ก็คืออยู่ข้างหน้าจอนะครับ ที่เป็นมุมขวาที่เราไว้ฟาร์ม material นั่นแหละ เราก็เล่นอันนั้นไปเรื่อยครับ เราก็จะได้ตัว ticket เนี่ยมา พอเราได้ ticket มาปุ๊บ เราก็ใช้เอา ticket เนี่ยมากดลง fight นะครับผม มันก็จะเล่นตรงเนี้ย fight ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจะมีหลอดอยู่ตรงนี้ เมื่อหลอดเต็มนะครับ ตาม point ที่มันบอกปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่า Character Challenge ก็คือเจ้าของ clan นั้นๆ จะออกมาเล่นกับเรานะครับ พอเราเล่นเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ในส่วนของ point เนี่ยที่เขียนว่า limited exchange เนี่ยให้ point ตรงนี้มา โดยเจ้า point เนี่ยก็สามารถเอามาแลกการ์ดต่างๆ นานาได้นะครับนะแล้วก็สุดท้ายก็คือถ้าเราอยากได้ point เพิ่ม เราก็ต้องมี skin ของตัว unit พิเศษพิเศษนะครับ เพื่อทำให้มันจะเป็นการคูณ 1.5 เท่ากับว่าเราจะได้ point เพิ่มมาในระดับหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ตัวคูณของในชุดของ Genesis เนี่ยก็จะมีคนที่เล่น Shadow คันสกิมีของโกรวันนี้เป็นของโกนะวันที่อัดเป็นของไทโยแล้วก็จะมีของลินนะครับที่เล่น Angel Feather ตัวใหม่เลย แล้วก็จะมีของ Royal Paladin คือคิบะนะครับชิออนก็จะอยู่ในวันสุดท้ายคือมันจะเรียงวันตามตรงนี้เลยนะครับ พอเรียงวันเสร็จปุ๊บในวันที่เล่นเนี่ยเราก็จะเล่นได้ point พวกนี้มานะครับใครที่มี skin อยู่แล้วก็สามารถฟาร์มได้เลย พอได้ point มาเสร็จปุ๊บเราก็จะนำ point เนี่ยมาแลก exchange นะครับในตัวของการ์ดนะครับผมโดยไอการ์ดที่แลกเนี่ยจริงๆจะมีอย่างอื่นด้วยนะ มีทั้งซองในชุดก็ดีหรือว่า sleeve ก็ดีนะครับอ่ะตัวนี้ทั้งซองในชุดแอตโตเรียกซองในชุดแล้วก็จะมี sleeve ลายของ clan นั้นด้วย โดยการ์ดระดับตั้งแต่ GR Double Rare GR กับ Triple Rare นะครับ ในการแลกรับครั้งแรกเนี่ยจะลดให้ 50% นะครับและครั้งต่อๆไปก็จะขึ้นเป็นราคาเต็มอย่างเช่น GR เนี่ยถ้าเราแลกครั้งแรกใช้ราคา 15,000 point แต่พอใบต่อจาก 15,000 point เนี่ยก็จะเป็นราคาเต็มที่ 30,000 นะครับโดยถ้าเราอยากได้ GR ครบ 4 ใบเนี่ยต้องใช้ point ทั้งหมดคือ 100,000 กับอีก 5,000 point นั่นเองนะครับเพราะว่าใบละ 30,000 เนาะก็ 900,000 พอดีแล้ว 90,000 พอดี แล้วก็อันสุดท้าย 15,000 ก็ครบแสนพอดีนะครับแล้วก็เราในระดับ triple ลงมาเนี่ยก็จะเหมือนกันก็คือ 1,500 point นี่นั่นเองนะครับนะเราก็สามารถแลกมาครับใบหลักๆที่เราจำเป็นต้องใช้ได้แลกมาให้หมดเลยนะครับพอเราแลกใบเดิมๆซ้ำจนครบ4 copy ปุ๊บนะครับมันก็จะปลดล็อกในการแลกระดับ SP มาให้เราโดยการแลกระดับ SP เนี่ยก็ใครอยากทำ deck หรูก็ต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้นั่นเองโอเคอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับเราขอรีวิว skill ของทาง Genesis ในตรงนี้เลยนะครับโอเคเริ่มกันที่ด้วยตัว GR ของมันเลยครับ วรรณการนะครับ ตัววรรณการเองนะครับผมจะมีเป็นตัว stride นะครับมี text ในช่อง vanguard Gen Break 2เมื่อมันโจมตี vanguard soul blast 6ครับหงายตัวมันเองแล้วมันจะได้รับความสามารถในช่อง vanguard เมื่อเริ่มต้นทำการ drive step นะครับ drive step คืออะไรเมื่อตอนที่เรา drive check จะตี นะครับเมื่อตอนที่เรา drive check จะตีนั่นเองนะครับเปิดการ์ด4ใบจาก top deck นะครับผมแล้วก็ นำการ์ดเนี่ยไปเรียงเปิดการ์ด4ใบเสร็จปุ๊บเราก็สามารถนำการ์ดไปเรียงไว้ที่ top deck นะครับได้แล้วก็หรือจะไปเรียงไว้ที่ใต้ deck ก็ได้นั่นเองนะครับเป็นการเปิดดู trigger เอาชัวร์นั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นเทคที่ใช้ง่ายๆถ้าเอาจริงๆอ่ะมีก็ควรมี4ใบเลยนะเพราะว่าจะใช้ได้2ครั้งตัวต่อมาครับเป็น stride ในระดับ triple rare นะครับ stride triple rare เองนะครับมี text นะครับในช่อง vanguard เมื่อโจมตี hit vanguard soul blast 3ครับเปิดการ์ดจาก top deck 3ใบนำใบหนึ่งขึ้นมือนำใบหนึ่ง แล้วนำเปิดการ์ด3ใบจาก top deck นะครับผมแล้วก็มันบอกว่าให้นำใบหนึ่งขึ้นมือแล้วก็นำที่เหลือ เข้าสู่ soul นะครับน่าจะที่เหลือทั้งหมดคือเข้าสู่ soul ก็เป็นการเติมมือได้1ใบนะครับใบนี้จริงๆการ์ดในการ์ด Vanguard จริงๆอ่ะใบนี้ถือว่าไม่ค่อยได้ใช้แต่ในนี้โอเคเลยเพราะว่ามันได้เติมมือนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเกรด3ครับใบแรกไวท์แมนนะครับมี text ในช่อง van ช่อง rear เมื่อมันโจมตีครับสามารถ soul blast 3นี้บวก 4,000 ได้แต่วงเล็บว่าพลังฝั่งตรงข้ามต้องสูงกว่าเรามันถึงจะใช้ skill นี้ได้นะครับแต่มันยืนหมื่นเดียวนะ ตัวต่อมาครับตัวหลักของชุดนี้ก็คือเฟนริลนะครับหรือเฟนเรียวก็ได้นะครับมี3 text ครับ text แรกในช่อง vanguard ครับ Gen Break 2เมื่อมันโจมตีสามารถ soul blast 3ให้มันบวก1 cri ได้เลยโง่ๆเลยและมีเทคต่อมาครับมี text เมื่อ stride ทับมันจะ soul charge 3ก็คือบังคับ soul charge เลยนะ soul charge 3แล้วมันจะได้รับเทคต่อเนื่องในช่อง vanguard ครับเมื่อมีการเป็น once per turn นะเมื่อมีการ์ดถูกส่งลง drop ส่งออกจาก soul ก็คือถอด soul ออกลง drop soul เนี่ยสามารถ counter blast 1 call การ์ดที่กระเด็นออกไปได้กลับมาได้1ใบนั่นเองแล้วก็จะมี text ในช่อง van เมื่อลงมาใน turn มันจะบวก 3,000 นะครับใน turn ที่มันลงก็มีแค่นี้ <laughs> ทั้งหมดมีแค่นี้เฟนริวแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเล่นได้ง่ายเลยตัวต่อมาครับเป็น double rare มี text ในช่อง rear guard Gen Break 1เมื่อลง counter blast 1นะครับแล้วก็ soul charge 3แล้วมันจะหาเอาการ์ดที่ชื่อเดียวกับมันเองเนี่ยเข้าสู่ soul แล้วก็จั่วการ์ด1ใบหงาย dam 1นั่นเองนะครับก็ อารมณ์เหมือนตัวปั๊มการ์ดนะครับปั๊ม soul ให้ได้มาลงมาปุ๊บ soul charge 3ใช่ไหมแล้วก็ add ตัวที่ชื่อเหมือนมัน เข้าสู่ soul ก็เหมือนได้ชาร์จ4ครับแล้วก็หงาย dam คืนแค่นั้นเองแต่มันจะไป burn deck เอานะตัวนี้นะครับให้ระวังนิดหนึ่งตัวต่อมาครับเทคคล้ายๆกันแต่ว่าก็ยังเกี่ยวกับ soul อยู่ดีมี text ในช่อง rear guard ครับ gen break 1 once per turn ถ้าการ์ดใบอื่นที่ไม่ใช่ heal trigger นะครับถูกถอดจาก soul ลงหลุม ขอเรียกว่าหลุมแล้วกันนะเข้าใจง่ายดีถูกถอดจาก soul ลงหลุมนะครับให้เอาการ์ดเราสามารถนำการ์ดใบนั้นนะไปไว้ใต้กองการ์ดได้และจะหงาย dam คืน1คือ1ตัวที่ค่อนข้างดีเลยนะเอามาใช้หงาย dam ได้ work พอสมควรเลยจะใส่ไว้ในตัว deck ก็ได้นะครับตัวต่อมาเป็นตัวทิ้ง stride นะอันนี้ก็เข้าใจกันอยู่แล้วเนาะขอผ่านตัวต่อมาก็จะเป็น PGG อันนี้ก็ขอผ่านนะครับจะมีคีฐานอีกตัวหนึ่งของคีฐานของเฟนริวนะอันนี้ก็ขอผ่านเช่นกันแล้วก็ตัวต่อมาครับก็จะเป็นในตัวของตัวเริ่มตัวเริ่มมันค่อนข้างเก่งและค่อนข้างดีเลยตัวเริ่มเองมี text อันแรกเป็น Forerunner นะครับ text ที่2มี text ในช่อง rear guard gen break 1นำมันเข้าสู่ soul เฉยๆเลยแล้วมันจะได้รับความสามารถจนจบ turn ใน once per turn เมื่อมีการ์ดใบอื่นที่ไม่ใช่ตัวมันเองนะครับถูกถอดจาก soul ลงหลุมสามารถ counter blast 1 call การ์ดใบนั้นลงไปได้แล้วก็ใบนี้ก็จะไม่ถูก retire ผลของเอฟเฟกด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้ตัวเริ่มนะครับพวกตัวเริ่มทุกตัวเลยอ่ะถ้าเริ่มใน turn แรกมันสามารถจั่ว2ได้หมดเลยนะครับที่มีเทคตรงนี้นะครับ adjustment for go นะครับ1หรือ2นะครับแค่นั้นเอง แล้วก็ต่อมาครับก็จะมีในส่วนของหัวแร่นะครับใบแรกเป็นเกรด3ในช่อง van ช่อง rear ครับ gen break 1เมื่อ unit โจมตี hit vanguard counter blast 1 soul charge 3แล้วก็เอาตัว add ตัวที่ชื่อเหมือนมันนะครับเอาเข้า soul 1ใบจั่ว1นั่นเองก็เทคเหมือนตัวเกรด2เลย ตัวต่อมาเป็นเกรด3อีกใบนึงครับมี text ในช่อง van gen break 1 once per turn soul blast 6ครับ unit ที่บวก5,000บวกคิอันนี้คือบวกกันง่ายๆเลยและมีเทคหนึ่งเมื่อตอนมันลงสามารถ counter blast 1 soul charge 3ได้นั่นเอง ตัวต่อมาครับเป็นตัวรับ boost นะครับมี text ในช่อง rear guard gen break 1เมื่อโจมตี vanguard ครับถ้ามันถูก boost สามารถ counter blast 1 soul charge 3ได้นะครับแล้วก็ถ้าใน turn นี้มีการ์ดที่ถูกถอดจาก soul ลงสู่ drop soul นะครับมันจะทำการจั่วการ์ด1ใบด้วยนั่นเองก็ถามว่ามีไหมจริงๆก็ค่อนข้างมีง่ายนะไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นนะครับตัวต่อมาครับตัวนี้ก็คือตัวสำคัญอีกตัวเลยกับตัวมังกรนะครับ Dreaming Dragon มี text ในช่อง rear guard ตัวนี้เป็น trigger นะลืมบอกเป็น stand trigger มี text ในช่อง rear guard gen break 1เมื่อตอนจบ turn ครับมันจะเอาตัวนี้กลับเข้า deck แล้วมันจะเอาการ์ดจากใน หลุมทั้งหมดนะครับที่ไม่ใช่ heal trigger นะครับผม กลับเข้า deck ไปเลยแล้วก็ถ้าเอาการ์ดกลับ10ใบหรือมากกว่ามันจะทำการจั่วคืนมา1ใบนั่นเองใบนี้เป็นใบรีกอของ Genesis ที่ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวนะครับทำให้ Genesis เล่นได้ยาวแล้วก็บริหาร soul ได้แต่อันเนี้ยมันโดนข้อจำกัดนิดนึงคือมันไม่สามารถเอาฮิวกลับเข้าไปได้นะอาจจะแบบใครไปเล่น Legion อย่างเงี้ยจะได้ผลประโยชน์มากกว่านะครับ ใบต่อมาครับก็จะเป็น common ธรรมดาแล้วนะครับนะจอมันกันนะครับมี text ในช่อง rear guard gen break 1ถ้ามีการ์ดถูกถอดจาก soul ลงหลุมครับมันจะบวก 1,000มีถอดกี่ใบก็บวกตามนั้นนะครับนะตัวที่2ครับเป็น common เหมือนกันมี text ในช่อง rear guard ครับถ้ามันยืนอยู่ในช่อง rear guard มันจะบวก 5,000 ใน turn ของฝั่งตรงข้ามอันนี้ก็ไปป้องกันให้เขาตียาก ตัวต่อมาเป็นวานิลาครับไม่มีอะไรเลย ตัวต่อมา เป็นเทคเหมือนจอมันกันเลยครับฮาตินะครับมี text ในช่อง rear guard gen break 1ครับถ้ามีตัวถูกถอดออกจาก soul ลงหลุมจะบวกใบละพันนะครับ ตัวต่อมาอันนี้เป็นการ์ดจริงเป็น promo มี text ในช่อง rear guard gen break 1เมื่อนี้ boost soul charge 1แค่นั้นเองนะครับเอามา boost เอามาชาร์จหมดแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็น sleeve 2ลายจะเป็น sleeve ลายของ วรรณการ แล้วก็จะเป็น sleeve ลายของไอตัวขี้ฐานนะครับแล้วก็มีซองให้แลกแค่นั้นเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ clan event รอบนี้นะ ซึ่งก็ใครชอบ Genesis ก็อย่าลืมฟาร์ม ถามว่ามันจัดได้เยอะไหมมันจะเอาไปจัดรวมกับพวกอิกดาซิลหรืออะไรก็สามารถเล่นได้อยู่นะสำหรับ Genesis นะครับ ยังไงก็ลองไปจัดดูกันครับผมประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้บ้านคลิปต่างๆทางช่องเรา อยากสนับสนุนช่องเราก็ผมเพียงเดือนละ15 บาท สามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากร้านด้วยนะครับผม TRAP Shop นะครับฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราผม สวัสดีครับ